ดูน้องมาดากำลังกินอะไร กินยังน่ะ
น้ำวุ้น
อะไรนะ มาดา กินอีหยัง อิหยังน่ะ ดีโด้ตัวเนี่ย ดูน้องมาดากำลังกินอะไรเนี่ย ดีโด้ดีโด้ ให้พ่อกินน้ำแหน่แท่งหนึ่ง ไอติมหลอดใช่ไหม แม่นบ่ แม่นบ่แม่นไอติมหลอดบ่ มาดา แม่นบ่ เอาถามก็บ่ปาก
บ่แม่น
มันคือสิบ่แม่น
อ่ะ
โอ้ยแท่งเดียวนึงบ่อิ่มแล้วเอาอีกแหน่ ให้อีกแหน่ ให้อีกแหน่ ได้บ่ เอาหลายๆเลย
ให้หมดได้ปะ
ให้หมดเลย
อืม
ได้บ่ฝากกดติดตามช่องอาริยา มาดาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมาดาด้วยนะครับ ไปก่อน บ๊ายบายนะมาดา
บ๊ายบาย